ในหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดสีฟ้าใส และชีวิตกลางคืนสุดคึกคักภูเก็ตดูเหมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทั่วโลก แต่เบื้องหลังความสวยงามนั้นกำลังมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด อาชญากรไซเบอร์จำนวนมากกำลังใช้ภูเก็ตเป็นพื้นที่ปฏิบัติการลับจุดเชื่อมต่อสู่เครือข่ายมืด หรือที่รู้จักกันในชื่อดาร์กเว็บเครือข่ายใต้ดินที่ไม่มีใครสามารถติดตามต้นทางได้พื้นที่ ซึ่งการซื้อขายข้อมูลผิดกฎหมายเกิดขึ้นทุกวินาทียิ่งลึก ยิ่งอันตราย เริ่มทั้งหมดจากรายงานของตำรวจท่องเที่ยวที่พบว่านักท่องเที่ยวหลายคนประสบปัญหาเงินหายจากบัญชีข้อมูลส่วนตัวถูกนำไปใช้ โดยไม่รู้ตัวจุดที่น่าสงสัยคือเหยื่อเหล่านี้มีบางอย่างร่วมกันพวกเขาใช้ Wi-Fi สาธารณะของบาร์คาเฟ่และที่พักรอบหาดป่าตองก่อนถูกแฮกเพียงไม่กี่ชั่วโมง เจ้าหน้าที่เริ่มแกะรอย และพบสิ่งที่น่าตกใจแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่งใช้เครื่องมือขั้นสูงในการดักจับข้อมูลที่ถูกส่งผ่านเครือข่ายที่ปลอดภัยต่ำในพื้นที่ท่องเที่ยวพวกเขาไม่ใช่มือสมัครเล่นแต่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มใหญ่ที่เชื่อมโยงกับตลาดบนดาร์กเว็บ ข้อมูลบัตรเครดิตหนังสือเดินทางโซเชียลมีเดียไปจนถึงบัญชีธนาคารถูกขโมยแล้วส่งต่อไปยังผู้ซื้อจากต่างประเทศ ในไม่กี่นาที มีบางเคสที่เหยื่อถูกแบล็กเมล์หลังรูปภาพส่วนตัวถูกดึงออกจากอีเมล และส่งกลับมาพร้อมคำขู่เรียกค่าไถ่ไม่จ่าย ข้อมูลจะถูกปล่อยลงเว็บลับทันที ตำรวจไซเบอร์ประเทศไทย ร่วมมือกับหน่วยงานต่างชาติ ในการไล่ล่าตัวการใหญ่ จนพบฐานปฏิบัติการซ่อนอยู่ในบ้านหรูเช่ารายเดือนของชาวต่างชาติ ในพื้นที่ราไวย์ข้างในเต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์โจมตีระบบ และเซิร์ฟเวอร์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายมืดทั่วโลก แต่การจับกลุ่มไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแฮกเกอร์หลายคนทำงานแบบ multi-layer ใช้ตัวตนปลอมหลายชั้น และ reroute สัญญาณผ่านหลายประเทศทำให้ผู้ก่อเหตุบางรายยังหลุดรอด และยังคงซ่อนอยู่ในภูเก็ตจนถึงตอนนี้ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า cybercrime จะเพิ่มขึ้นอีกมาก เพราะภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก มีเงินสัญญาณ Wi-Fi และนักท่องเที่ยวที่ไม่ระวังตัวนี่คือสนามล่าสมบัติชั้นดีของแฮกเกอร์ ทุกวันนี้ดาร์กเว็บไม่ได้อยู่ไกลตัวอย่างที่คิดมันอาจอยู่ใน Wi-Fi ที่คุณใช้ในร้านกาแฟที่คุณนั่งหรือในโทรศัพท์ที่คุณเชื่อว่าปลอดภัย แม้ความสวยงามของภูเก็ตยังคงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก แต่เงามืดของอาชญากรรมไซเบอร์ก็ยังคงขยายตัวอย่างเงียบงัน คำถามคือ ใครกำลังถูกเฝ้าดูอยู่ในตอนนี้ และแฮกเกอร์คนต่อไปจะเลือกเหยื่อคนไหน